หนังสือพิมพ์เพชรออนไลน์นายสุเมธบุญวรานันท์นายกสมาคมสมาพันธ์สื่อสารมวลชนจังหวัดเพชรบูรณ์ณวัดโนนสักรัฐาชุมบ้านอมกงต่อท่าพลอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์งานสมโภชฉลองหนึ่งร้อยปีวัดโนนสักรัฐาชุมจังหวัดเพชรบูรณ์ พิธีโกนผมนาคงานอุปสมบทหมู่เช้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดโนนสักรัฐาชุมบ้านอมกงต่อท่า และอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ข้อมูลข่าว นายสุเมธบุญวรานันท์นายกสมาคมสมาพันธ์สื่อสารมวลชนจังหวัดเพชรบูรณ์ทวัฒน์ศรีทับทิมหัวหน้าศูนย์ข่าวสื่อรัฐทีวีจังหวัดเพชรบูรณ์ รายงาน